หนึ่งรอบยั่วๆนะฮะโอเค <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องหลายๆท่านนะครับผมที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่เนาะ ช่างแป๊ะหน้าไม้ยิงปลานะครับผมช่างแป๊ะสามพานก็ขออนุญาตส่งงานหนึ่งผลงานด้วยกันนะครับวันนี้ เป็นงานไม้มงคลนะครับผมรางประดู่นะครับไกเซฟ ปีกโรลเลอร์นะฮะปีกโรลเลอร์ค้างคาวนอก สี่สิบห้าเซนนะครับเป็นโรลเลอร์ลูกปืนนะครับ สเต็ปงานก็ประมาณนี้ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นต่ออะคริลิกนะฮะเพื่อความสวยงามนะครับด้านในนะครับดามด้วยสแตนเลสนะครับสแตนเลสดามไว้แล้วก็ยึดน็อตเกลียวปล่อยไว้สี่ตัวเลยนะครับ ฝั่งละสองแล้วก็อัดทับด้วยกาวอีพ็อกซี่อย่างดีนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ <coughs> ดูตาไม้ฮะ สวยมากปั๊บ สีสีนี่นับว่าจัดจ้านมากนะฮะ ก็แกะ กันลื่นนะครับด้ามจับลายนี้แล้วก็ตรงกระโจมมือนะฮะ ปึ๊บนะฮะจะไม่เล่นได้เล่นลายแกะมากมายนะครับผม ทั่วไปเลยนะครับของสเต็ปงานมือมือสอดเนาะ นี่ขนาดลงสีดำทับไปนะครับยังยังไม่สามารถจะกลืนกินสีเนื้อไม้ได้เลยนะฮะ <laughs> โอเค วันนี้จะมา test เป้านิ่งกันนะครับผมที่นู่นเลย กระป๋องนะครับปึ๊บซูมให้ดูก่อนนี่ฮะ เป็นกระป๋องสีสเปรย์นะฮะเป็นกระป๋องแลกเกอร์ วันนี้จะ test ด้วยลูกในตำนานของเรานะครับ ตำนานรุ่นใหญ่นะฮะห้ามิลครับผม เดี๋ยวให้ดูปืนอีก หนึ่งรอบนะฮะหมุนให้ดูอีกหนึ่งรอบโชว์ตัวหน่อยนะฮะ <laughs> ช้าๆผิวๆนะครับผม เป็นงาน รากเป็นรากไม้นะฮะตัวนี้เป็นรากไม้มงคลนะครับ มันจะเป็นส่วนที่แก่นมากนะครับแล้วก็ลวดลายก็จะจัดจ้านประมาณนี้เลยนะฮะ เงาตาแตก <laughs> โอเคขออนุญาตขึ้นยางนะครับผม อย่าให้ตากล้องช่วยจับหน่อยอ่า แต่เป็นลูกห้ามิลนะครับผมใส่ นี่ร่องราง ใส่ง่ายๆฮะดันเข้าไปตรงๆครับ ร่องรางนี่ก็ทำเผื่อสี่มิลขึ้นไปนะครับถึงห้ามิล ใส่ได้นะครับผม ยางสิบสี่มิลตัดยี่สิบสามนะฮะยางใหม่ๆก็จะตึงหน่อยนะครับช่วงชักแปดสิบ โดนไม่โดนไม่ว่ากันนะฮะซ้อมเยอะๆออกหมายก็มันหมานแล้วกันฮะ แรงน่าดูเลยนะฮะ ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวนี้น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองกิโลเจ็ดขีดนะครับ ใส่อะไรเข้าไปครบแล้วประมาณสองโลเจ็ดเกือบแปดนะฮะนิดๆสำหรับท่านที่เคยเล่นอยู่แล้วก็สบายๆครับผม หนักแบบสบายๆ <laughs> ไม่หนักครับไม่หนัก ก็อุปกรณ์ที่ให้ไปครบเลยนะครับก็จะมีสาย พี อี มียางนะครับแล้วก็มีลูกดอกนะฮะอันนี้พี่แกเขาสั่งเพิ่มไปด้วยทั้งลูกดอกแล้วก็ยาง นะครับผม พรุ่งนี้ก็ลงกล่องเรียบร้อยนะฮะส่งให้พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็วันพระนะฮะ <laughs> ปิดท้ายด้วยอลูมิเนียมนะครับ หนาสองมิล กันกระแทกกันเป็นรอยนะครับ ตัวที่เคยถ่ายลงคู่กันนะครับยังไม่เสร็จอีกตัวหนึ่งนะฮะ เป็นไม้แผ่นเดียวกันนะครับเป็นส่วนรากของไม้ชนิดนี้นะฮะไม้มงคล มีไว้ไม่เสียหลายครับ ตัวนี้ยังว่างนะครับกำคอ คลาสสิกนะฮะ มินิมินิ สนใจก็ลองทักมาได้นะครับที่ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า นะฮะ ให้ดูลายไม้ที่ยังไม่ทำสีก่อน นะฮะ มี ต่อเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ได้เซาะร่องนะฮะ หน้าไม้ยิงปลาช่างแป๊ะสามพรานก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ